สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวันในช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด ในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ เอฟ ซี ทุกท่านห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ในงานตุ้มโฮมของดีไทยกกแดงที่จังหวัดมุกดาหาร ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานนะครับ ก็จะมีการแสดงของแต่ละซุ้ม แต่ละหมู่บ้าน การประกวดสินค้า การเกษตร การประกวดไก่สวยงาม การประกวดร้องเพลง การประกวดอาหาร และส้มตำลีลานะครับ ถนนคนเดิน การประกวดนิทรรศการ เดินแบบผ้าไหม และพาแรงนะครับ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ชมมินิคอนเสิร์ตจากสาวสวย จากอำเภอชานุมาน น้องแอ้มชลธิชา และงานนี้จัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลกกแดง ตำบลกกแดง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตามไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะๆด้วยนะครับ และนี่ก็คือ เรื่องราวข่าวสารที่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้ม ชาวจังหวัดมุกดาหาร และในพื้นที่ใกล้เคียง ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ